เอา พี่ปุ๊กครับ สองคนนี้ยังไม่มาเหรอครับ
อ้าว จ๊อบมาพอดีเลย
เอ้ย
โอ้ย หนักมาก
อะไรครับ
ก็งานไง
งาน
เอ้าพอดีพี่ให้ทันกับคังอ่ะเขาไปดูงาน คิว ซี ข้างล่าง ก็เลยคิดว่าจะให้จ๊อบอ่ะ ทำงานตรงนี้ให้หมดเลย
หมดหนี้เลยเหรอครับ
ใช่สิหมดนี่แหละ
ผม
ใช่
เฮ้ย
ก็พอดีคังทันกับคังก็ค้างไว้เป็นงานเก่าของคังกับคันเพราะฉะนั้นก็เลยต้องให้จ๊อบทำ
โอ้
มีจ๊อบคนเดียวที่รู้เรื่องคนอื่นทำไปได้ไงเรา
ไอ้ไอ้โอ้
เนาะเป็นเพื่อนกันทีมเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือกันนะ
เยอะ โอ้ เยอะโอ้ โอ้
เออพี่ลืมบอกไป งานนะต้องเสร็จวันนี้นะ เพราะว่าพี่ตุ๋ยจะมาตรวจงานวันนี้ด้วย
ทำไมอ่ะ พี่ตุ๋ยตรวจเด็กด้วยโอ้โห
รีบๆทำเขาเลยโอเค
ตายตายเลยเนี่ยโอ้ยตายแล้ว เฮ้ย พี่ปูครับ อันนี้ถุงอะไรครับ
ของฝากจากเมืองจีน มีอะไรเหรอ
ชัดเลย ชัดเลย ของฝากจากเมืองจีน พี่ตุ๋ยตรวจงานวันนี้ เต็ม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  ไม่แฟร์ ไม่แฟร์เลย ได้ได้แล้วเนี่ยไม่ได้
โอ้ยงานเยอะเลยงานเยอะงานเยอะ
งานเยอะงานเยอะ เอาข้างข้างไปหยิบของก่อนดีกว่าไป
อ่าอยู่
จะได้ออกไปทำงานต่อ
น้องน้องทั้งสองคน
อะไรฮะ ฮะ
ช่วยช่วยพี่ทำงานหน่อยนะนะนะไม่ทันแล้วนี่ไม่ทัน
โอ้ย โอ้ยงานยุ่งพี่งานยุ่ง
ยุ่งมาก
โอ้ยพี่อยากช่วยเหมือนกันนะแต่พวกผมสองคนน่ะต้องไปออกนอกสถานที่อะที่
อืมใช่พี่โอ้แต่งานก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะมากเลยเดี๋ยวช่วยช่วยหน่อย
โอ๊ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่บางที่งานแค่นี้มันก็สิวๆสำหรับพี่ใช่
โอ้
สิวสิวเอาหน้านะพี่น้องกันนะ
ไหม
พี่ก็ทำงานของพี่ไปเดี๋ยวพวกผมสองคนติดภารกิจครับ
อืม ไม่ใช่ไม่อยากช่วยนะแต่งานข้างนอกมันค้างอยู่ถ้าไม่ไปทำต่อมันไม่ต่อ
เออ
โอ
เนื่อง
แล้วงานข้างนอกนะพี่มันจะไม่ใช่ว่าสบายๆเหมือนนั่งออฟฟิศน
้ เออ
โอ
ะแอร์เย็นๆนะ
้
มันมันไม่ลงไม่เล่นอะไรเลยมันไม่ต้องเล่นอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่อ่ะ
มาช่วยพี่ทำงานหน่อยนะพี่ขอร้อง
มันก็ทำไปสิ
มันจะไม่เสร็จอะวันนี้กำหนดส่งวันสุดท้ายแล้วแล้วพี่ตุ๋ยมาตรวจเองด้วยเลย ตายเลย
พี่ตุ๋ยมาตรวจเอง
กลับมือเลยล่ะ
โอ
โอ้้งั้น
มาช่วยหน่อยเดี๋ยวได้แล้วมัน
คือต้องต้องส่งวันนี้เพราะงานกำหนดส่งวันนี้เพราะผมก็รู้แต่งานข้างนอกผมก็มีจริงๆไง
ถูกต้อง เออ
ก็เดี๋ยวพี่ก็อยู่คุยกับพี่ตุ๋ยให้พี่ตุ๋ยตรวจไปแล้วกันนะเดี๋ยวพวกผมสองคนขอตัวก่อน
อืม
โอ
เออ้
ยมันจะมันอะไรก็ไปคุยกับเขาไม่เสร็จแล้วทำคนเดียวไม่มี
นี่ขอตัวก่อน
ทำผมไม่กวนพี่แล้วกันพี่จะได้ทำงาน
ทางเสร็จ กองเป็นภูเขาลงกันเลยมาช่วยกันหน่อยละน้อง
นี่นี่เลยเนี่ยที่ลืมเนี่ยคืออันนี้
เอออ่าอ่า
ๆช่วยพี่หน่อย นะ
เดี๋ยวไปแล้ว
นะน้องนะ น้องสุดที่รักของพี่ทั้งสองพี่ไหว้ละน้องช่วยช่วย
เอาเอาไปด้วยเพราะเอกสารเอกสารอ่ะ
เป็นไงบ้างล่ะ
ช่วย
ทีนี้แล้วรู้สึกแล้วใช่ไหมว่า ทำงานแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมมาเป็นไง
โดนโดน ไปครั้ง
พวกรวมหัวมันสองคนแกล้งผมอ่ะแกล้งกันอ่ะแกล้งแกล้ง
เปล่าพี่ไม่ได้แกล้ง
โอ้
แค่ทำให้เห็นว่าถ้าโดนกับเข้ากับตัวเองอ่ะจะรู้สึกยังไง
ครบไหมเนี่ยของเนี่ย ครบ ใช่
การทำงานอะนะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ใช่
อย่าคิดว่าพี่ไม่เห็นนะว่าทำอะไรกัน
อ่ะ
ทั้งติดสินบนทั้งโอนงานให้น้อง มันผิดหลักการทำงานของเรารู้ไหม
โอนเลย
ขอโทษครับ ทีหลังผมจะไม่ทำแล้วครับ
เออ
ดี
แล้วมันหลักการอะไรอะครับ
ก็หลัก การทำงานเรื่องของ fairness ไง การให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ไอ้เราเล่นไปติดสินบนเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะ
อืม
แล้วถ้าติดเป็นนิสัยทำยังไง ฮะ มันมีผลกระทบกับงานกระทบกับคนนะ ถ้าเรารับเป็นสินน้ำใจรับเป็นน้ำใจอะไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าเผื่อเรารับเพื่อผลประโยชน์อะมันก็มีผลกระทบ
อืม
จำที่พี่สอนไว้นะ
อืม
เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจแล้วครับ ผมขอโทษอีกทีหนึ่งครับ แต่เรื่องที่พี่ตุ๋ยจะมาตรวจงานวันเนี้ยไม่จริงใช่ไหมครับ
จริงสิพี่ตุ๋ยจะมาตรวจวันนี้ถึงบอกไงว่าให้รีบทำงานให้เสร็จ รีบทำเข้า แล้วก็ช่วยๆกันด้วยนะ
อ่ะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็เหมือนกันแหละ
เดี๋ยวครับพี่ปุ๊กครับ
ผิดกันทั้งหมดอ่ะ
แล้วของฝากจากเมืองจีนเนี่ยครับ
เอาก็ของเพื่อนพี่ไง เพื่อนพี่ซื้อมาฝากจากเมืองจีน มีอะไรเหรอ
ไม่ โอ้ โอ้ โอ้อะไร
พี่จ๊อบ เป็นไงล่ะทีนี้ เดือดร้อนกันหมดเลยไหมครับ
อ้าวก็พี่ทันกับพี่จ๊อบอะเริ่มก่อนนะ
ไม่ต้องใครหรอกก็ถ้าไม่อิจฉาเราก็ไม่มีปัญหาแล้วไง
ไม่ต้องเถียงกันแล้วครับ มาช่วยกันทำงานดีกว่าครับพี่ขอโทษล่ะขอโทษนะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกพี่
คือ พี่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นปัญหาขนาดเนี้ยครับ
เออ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 คือมันก็ไม่ใช่ความผิดพี่หรอกถ้ามันจะผิดจริงๆอ่ะ ก็ผิดกันหมดสามคนเนี่ยแหละ งั้นมาเดี๋ยวผมช่วยทำ แฟร์ๆนะ
แปลกๆครับ
แฟร์ๆครับแบ่งมาเลยครับ
ไหนเอาแบ่งเลยเอา หนึ่ง สองสามคนละกองนี้นะ
ครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
อังกฤษอังกฤษ
อังกฤษอังกฤษครับ
เฮ้
พี่ดีใจอะไรขนาดนั้นครับ
ฮะ
อ้าวช่วงของเราก็ต้องดีใจนำเสนอครับผม
ครับผมแหมกลับมาอีกครั้งแล้วฮะ
อ๋อถูกต้องครับ ฮะวันนี้เห็นแน่นอนครับมีคอมพิวเตอร์ตั้งอยู่ขนาดนี้
อ่ะ
ซึ่งปกติไม่มีนะฮะ
ไม่มีฮะ
ครับผมเรากำลังจะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ
ครับผม
ว่าไป
ทุกวันนี้เราใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรกันบ้างครับ
แชทกับเพื่อน
แชทกับเพื่อนครับนี่นะครับ
ส่อง
ส่องอะไรครับ
ฮะ
ส่องอะไรครับ
ส่องหาข้อมูลในเว็บต่างๆที่มี
โอ้โหพ่อคุณ
อ๋อ ไม่ว่าจะเป็นการแชทหรือเป็นการ search ของพี่จ๊อบเนี่ยนะครับอ่า
อ่าเอาเขาเรียก search เหรอ
search
Search
อ๋อของบ้านพี่เรียกส่อง
searching นะฮะ เออนั่นแหละครับค้นหาข้อมูลหรือว่าการพูดคุยกับเพื่อนๆ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ผ่านคอมพิวเตอร์
ใช่
ที่เราทำกันทั้งหมดเนี่ย
อ่า
เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร
ใช่แล้ว
บนโลกที่เราเรียกว่าระบบอินเทอร์เน็ต
ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่จะเกี่ยวกับเรื่องอังกฤษอังกฤษของเรา
ครับ
รู้ไหมครับว่า
แล้วเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับอะไรนะ
อังกฤษอังกฤษ
เฮ้
ผมว่าเราพูดคำว่าอังกฤษเฉยๆดีกว่า
อ่ะสิ่งที่จะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่เราจะมาเล่าวันนี้
อ่า
ครับ
มันก็อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ
ใช่
ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้แพร่หลายมากในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ครับ
สากลสากลเรียกว่าสากล
เรียกได้ว่าทุกคนใช้กันอย่างทั่วไปนะฮะ
ฮะ
<laughs> พูดซ้ำทำไมครับ
เอา
<laughs>
ให้เขาเข้าใจ
ไปไปเขาไป
อ๋ออ๋อ
ดิ
อ่า
อ๋อ
อืม
แล้วเอาเข้าจริงๆตอนนี้
ใช่
คนรุ่นใหม่เนี่ย เขาก็ใช้เพื่อติดต่อสื่อสารกันเหมือนครั้งเหมือนคนไทยอย่างเงี้ยครับใช้อินเทอร์เน็ตคุยกัน
อ่า
ครับ
มันก็จะมีชุดคำบางอย่างที่เขาใช้สื่อสารกันบนโลกอินเทอร์เน็ต
เป็นชุดคำพิมพ์ในคีย์บอร์ด
สมมุติว่าเราจะบอกว่าเอ่อสวัสดีครับคุณชื่ออะไร
ครับ
อืม
ในโลกภาษาอังกฤษในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาไม่ได้พูดออกมาเต็มคำอย่างนี้นะครับ
สั้นมาก
เขาจะใช้ตัวย่อ
ใช่
ไอ้ตัวย่อแบบเนี้ยมีเยอะมาก
เยอะมาก
แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันเพื่อมีโอกาสได้คุยกับเด็กสาวเด็กหนุ่มต่างประเทศ
ครับผม อ่าชาวต่างชาติ
จะได้รู้คร่าวๆว่าไอ้สิ่งเหล่านี้คืออะไร
คือพอใช้คำย่อเราจะดูทันสมัยขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะฮะ
อ่ะถูกต้อง ต้องครับ อ่ะมาเริ่มกันที่ คำแรกครับ
ครับผม
ครับผม
ผมเคยคุยกับรุ่นน้องฝรั่งคนหนึ่งเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วเขาก็กลับไปอยู่ต่างประเทศ
อ่ะ ครับ ครับผม
คุยกันปุ๊บอ่าคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตแชทกันครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บสักพักเขาขึ้นมาครับ
อ่ะ
บอกว่า A F K
เอ เอฟ เค
เอ F
ตบหน้าผากเลย ผมตบหน้าผากเลย
ตบหน้าผากเลย
เออ
ไม่รู้ว่าคืออะไร
เอา ผมก็งงอ่ะพิมพ์ผิดเหรอ ผมก็ตอบไปปุ๊บปุ๊บเงียบ
เงียบหายหายจ้อยเลย
อ้าว
เงียบเลย
หายหน้าเลยเหรอ
เออ ผมก็ตอบอีก เงียบอีก
เป็นไง
ผมนั่งรออย่างเงี้ยมันครึ่งชั่วโมง
โอ้ครึ่งเลยเหรอพี่
เออ
พี่ครับ เอ เอฟ เค คือ away from keyboard
อะไรนะ
away from keyboard
แปลว่า
ออกจากคีย์บอร์ดหมายความว่าไม่อยู่ตรงหน้าคอมนะจ๊ะ
อ้าวไอเรารอมาครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเขาไปแล้ว
อ๋อ อ้าวไม่รู้ เออ
อ่า
ว้ายโง่แท้แท้แท้เหลาแท้เหลา
หรือว่าจะมีอีกคำหนึ่งก็คือ
ครับ
บี อาร์ บี
บี อาร์ บี
Be right back
อ่าเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมานะจ๊ะ
อ๋
อย่างนี้
อ๋อ
อ
อ่า
ให้ให้รู้ไว้เลยว่า เขาจะไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว
อ้าว
อ่า
อย่าสะเอะนะ
อย่ามาพิมพ์ไปหาเขาก็ไม่อยู่
อ่า เออเขาก็ไม่
อ่าทีนี้
อ่ะเดี๋ยว
เห็น
พี่มีบ้าง
เขาทักมาเอง
พี่ก็มีคำหนึ่ง
ครับ
มีอะไรครับ
เค เอฟ ซี
อะไรครับ
อร่อยอิ่มกันทั่วเลยนี่ชุด Happy Meal
อ่ะ
อ่า
Happy Meal ของแมคโดนัลล์
Happy Meal มันแมคโดนัลด์
อ้าว
โอ้หมดเละเทะโอ้
มัน
ใช้
มันจะแค่
โฆษณากันจ้าละหวั่นเลย
เรื่องไว้แหละ
เขาก็เห็นมีตัวย่อก็มีเหมือนกันก็นำ
เออ
อ่าอ่า
นำเสนอสิ
อ่าอ่าครับครับครับ
เอาเอาอยากรู้ไหมว่า เค เอฟ ซี ย่อมาจากอะไร
แล้วอะไรฮะ
Kentucky Fried Chicken
อันนี้เรื่องจริง
เอา
อ่ะก็คือไก่ทอดที่มาจากรัฐ
อ่า ถูก
เคนตักกี้
อ๋อ
อ่า
แต่อันนี้มันไม่เกี่ยวกับโลกอินเทอร์เน็ตของเราไง
ไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
กลับมาคำต่อไป
อ่ะ
เราเราเคยคุยอีกไอ้คนเดิมกลับมาแล้วกลับมาจาก
ครับ กลับมาแล้ว
away from keyboard
อ่ะ
คุยไว้เฮ้ย ช่วยหน่อยดิ เขาบอกนะว่าเนี่ยอยากได้ข้อมูลของประเทศไทยมากเลย
อ่ะ อ่ะ
อืม
ช่วยส่งมาให้นะ เอ เอส เอ พี
A
เอ เอส เอ
S A P
ปวดหัวเลยปวดแก่นเลยปวดแก่นเลย
หมดไปแล้ว อะไรวะ อาเซฟอาเซฟอาเซฟ
อาแซปตอนตอนแรกๆผมก็งงอาแซปคืออะไร
เขาอยากได้ข้อมูลส้มตำหรือเปล่า
ไม่ใช
อ๋อ
่
เอาแซบๆเอาแซบๆอย่างนี้เปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนหลังเนี่ยผมก็อะไรวะ
เฮ้ย
ก็เลยลองถามเขาดูไม่ก็ถามเลยถามตรงอาเซฟ
ลองหาดูอ่ะเป็นไงฮะ
what อาเซฟ what
อ่า what what full
เออ
What แซบ
name อ่า what full
เออ เขาก็พิมพ์กลับมาว่า as soon as possible
อ่า
นั่นก็แปลว่า
possible
ให้ได้เร็วหรือด่วนที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้
อ๋
อ่าอย่างนี้
ในกรณีนี้ก็คือช่วยส่งข้อมูลของประเทศไทย
อ
ครับ
มาให้ผมเร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้
อ่ะ
อืม
อันนี้ก็ใช้บ่อยในการติดต่อประสานงาน เอ เอส
อืม
พี เนี่ยใช้บ่อย
ใช่ใช่
ครับ
อ่าครับ
อันนี้ในเว็บบอร์ดผมเห็นบ่อย เอฟ เอ คิว
อ้าวไอ้บอก F A Q
อ่า
ตอนแรกเห็น
แฟกไงส่งแฟกไง
ไม่ไม่ใช่เว็บบอร์ดจะมาส่งแฟกไง
เฮ้ย
คือ
พวกกระทู้อะถามตอบอะ
อืม
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าจริงๆมันแปลว่าอะไรใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
คือไอ้ เอฟ เอ คิว เนี่ยมันไม่ใช่แค่มีในเว็บบอร์ดที่ใช้คุยกัน
ฮะ
เป็นไงฮะ
ในพวกเว็บที่เป็นของหน่วยงานก็จะมีหมวดนี้อยู่
อ๋อ
ออกเป็นทางการหน่อยเหรอ
อ่าซึ่ง เอฟ เอ คิว เนี่ยมันย่อมาจาก frequently asked question ก็คือคำถามที่ถูกถามบ่อยๆ
อ๋อ อ๋อ
โอ้
อย่างนี้นี่เอง
เออ มันก็อยากรู้อะไรก็ไปดูในตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปพิมพ์ถามเขาเลยว่า
อ๋อ
อันนี้คืออะไรลองไปดูในหมวดนี้ก่อน
อาจจะมี
น่าจะมีคำตอบเหล่านี้อยู่
อาจจะเจอ อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องรู้ในการติดต่อสื่อสารอย่างเช่น คุยกันอยู่จะไม่อยู่หน้าคอมบอกยังไง
อ่ะ
ครับ
หรือว่าช่วยส่งอันนี้มาให้หน่อยเร็วที่สุดได้ไหมยังไง
ครับอ่า
อ่าหรือว่าต้องการคำถามคำตอบไปดูตรงนี้ได้
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องค่อนข้างซีเรียสการติดต่อจริงจังทีนี้ในการสนทนาในชีวิตประจำวัน
อืม อ่ะ อ่ะ
ของวัยรุ่นก็จะมีคำพวกนี้อีกที่ใช้กันเล่นๆ
อ้าว อืม
มันชินล่าสุดมีหนังเรื่องหนึ่ง
ครับ
ใช้ตัวย่อแบบเนี้ยเป็นชื่อเรื่องเลย
หืม
เออชื่อเรื่อง แอล โอ แอล เลย
เฮ้ยมีเหรอ
อ้าวจริงๆหนังฝรั่ง
เหรอ
ไปดูมาด้วย
คือเคยได้ยินหลายทีแล้วจะเป็นหน้าการ์ตูนแบบทำปากแก
อืม เออ
แล้วก็พูดคำว่าแอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องอะไรเรื่องอะไร
โอแอล ออกมา ไม่ไม่การ์ตูนในแก๊กไงก็ช่องอ่ะ
ไหนทำใหม่ทำใหม่ดิ
ฮะ
ทำใหม่พี่ว่ามันมันไม่ใช่การ์ตูนมันเหมือนหนังหนังบ้านผีปอบอะทำหน้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอาละอ่ะแล้วต่อ
อ่ะ แอล โอ แอล เนี่ยครับเวลาเท่าที่เราเห็นในสื่อในแม้กระทั่งในแก๊กที่เป็นเรื่องตลกเนี่ยเห็นบ่อยเพราะว่ามันมักจะใช้กับเรื่องที่สนุกสนาน
อ่ะ อ๋อ
อ่าซึ่ง แอล โอ แอล ย่อมาจาก laughing out loud นะฮะ
อ๋อหัวเราะออกมาดัง
อืม
เออหัวเราะให้ลั่นเลย
เออ
ๆอ๋อเอาให้ลั่นเลย
เออ
ลันทุ่งลันทุ่ง
ครับผม
อืม
ทีนี้รู้แล้วว่าหัวเราะลั่นทำยังไง
ครับผม
แต่เวลาเราเจอเรื่องที่เราขำมากๆเนี่ยโอ้ตกใจ ตกใจอุทานฝรั่งอุทานว่าไงครับ
What the
อ่า
เอ้ย
อันนี้หยาบคาย
หยาบคายไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ
หยาบคายครับ แต่ว่าอ่ะมันมันถูกใช้จริงๆอ่าครับ
มันใช้กับเพื่อนได้เพื่อนสนิทใช้ได้
คือจริงๆแล้วมันจะมีคำว่า what the กับ what the hell นะฮะซึ่งค่อนข้างจะ
อ่า พอๆกันเลย
หยาบพอๆกันนะครับแต่ว่าในภาษาการสื่อสารทั่วไปเนี่ยเขาใช้กันแล้วก็ถ้า
ครับผม เขาใช้กัน
คุณใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเห็นพวกนี้บ่อยมาก
บ่อยมากครับ
พวกนี้จะถูกย่อ เป็นสามตัวอักษรนะครับก็คือ ดับเบิลยู ที เอฟ สำหรับ what the f นะฮะแล้วก็
ครับ
ครับ
ดับเบิลยู ที เอช สำหรับ what the hell หรือ what the heck ก็ตาม
อืม
ครับ
ครับอ่าล่ะถ้าจะให้สุภาพขึ้นล่ะเวลาตกใจ
ครับ
มีคำหนึ่งโอ้ยจี
โอ เอ็ม จี
เออ
Oh my god
รู้จักไหมครับ
รู้จักฮะ
โอ้
โอ้แปลว่าโอ้โห
อ่ะ
อ่ะ
ไม่แปลว่าของฉัน
ครับผม
อ่ะ
ก็แปลว่าพระเจ้า
ครับผม
พูดพร้อมกัน
โอ้ my god โอ้ของฉันพระเจ้าไม่ใช่ฮะมันต้องเรียงกลับ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอันนี้มีความถูก
โอ้ย พระเจ้าของฉันอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
อ๋อแบบอุทานโอ้
ฮะ นี่
อืมเวลาเจอเรื่องไม่คาดฝันอะไรอย่างนี้
โห ไม่เจอเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้
อ่าครับ
อ่า
อืม
ผม
อย่างงี้
เอาละฮะก็ได้กันไปแล้วนะฮะมี แอล โอ แอล
อ่ะ
เวลาสนุกมากๆ
ครับ
ตกใจมากๆก็มี what the ต่างๆอ่านะครับหรือสะดวกสะดวกง่ายๆหน่อยทั่วไปก็
What the hell What the fuck อ่ะ
โอ เอ็ม จี ได้
อ่า
ครับ
ทีนี้ กำลังและกำลังรู้เยอะไปแล้ว
อ่ะ
ผมว่าเริ่มเหนื่อย
ครับ
มีชุดคำคำหนึ่งเหมือนกันครับที่เอาไว้บอกความคิดถึงหรือบางทีเขาก็ใช้บอกลากัน
เอ้า
อืมแต่บังเอิญไอ้ชุดเนี้ย มันไม่ได้มีความหมายเป็นตัวย่อครับ
เอาเหรอ
เอาเป็นยังไงล่ะ
เออมันมันกลายเป็นสัญลักษณ์แต่ว่าใช้ตัวอักษรเป็นสัญลักษณ์แล้วก็มีความหมายของมันไป
ยังไงครับ
เอ้า
อันนี้อาจจะเห็นบ่อยมันจะเป็น เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ
อ๋อ
อ่า
X O อ๋อเล่น โอ เอ็กซ์ กัน
เออตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
คือเราชวนกันเล่น โอ เอ็กซ์
เออแต่สุดท้ายไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืมมันเหมือนภาษาไทยครับเขาอธิบายว่าไอ้ตัว เอ็กซ์ โอ เนี่ยเหมือน ปากคนกับหน้าคนกำลังหอมแก้มกันจูบกัน
อ๋อ จุ๊บจุ๊บ
อ่าถูกต้องไอไอ
อ๋อ
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ เนี่ยมันจะใช้กับการบอกว่าคิดถึงจุ๊บจุ๊บนะหรือว่ามากอดกัน
อ๋อจุ๊บจุ๊บนะ อ๋
อ
อะไรอย่างงี้ครับ ก็
ืม
อ
ใช้สำหรับคนที่ค่อนข้างสนิทหน่อย
กุ๊กกิ๊กหวานแหววอ่า
อ่าเพื่อนก็ใช้ได้นะอืมอืมโอเคครับ
ใช้ได้อืม
วันนี้ก็พอจะรู้แล้ว
อืม
คร่าวๆสี่ ห้า หก เจ็ด อย่างที่เราเอามาบอกใน
ครับ
ครับผม
การเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
ที่เขาใช้กันจริงๆในโลกอินเทอร์เน็ตเนาะ
อ่า
บางทีเจอคำพวกนี้ไม่รู้
ใช่
ก็ได้รู้ไว้
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีคำอื่นอีกมากมายนะครับ ก็ลองไปตามหาดูเอาได้ เจอ
ง่ายฮะ ไม่น่าไม่น่าหายาก
Google ครับ Google บอกคุณได้ คุณก็ search ตัวย่อไปครับ
ทุกอย่าง
แล้วก็บอกว่าถามมันว่า
ขึ้นเลย
what is this stand for
อ่า
ครับผม
อ่ามัน มันมันแทนอะไรนั่นเองนะครับ
อืม
โอเคครับ วันนี้ก็ได้เรียนรู้ตัวย่อภาษาอังกฤษเนาะที่ใช้กันบ่อยๆ
ครับผม
ในโลกการติดต่อสื่อสารภาษาอังกฤษในปัจจุบันนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งไอ้สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ที่เราจะรู้ได้เพราะว่าพวกผมสามคนเนี่ยก็ไม่ได้เรียนเรื่องพวกนี้มาโดยเฉพาะ
อืม
แ
อ่า
ครับ
ต่ก็หาทางรู้มันจนได้จากอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ
จาก Google
Google นี่ง่ายที่สุดเลยผมบอกเลยอืม
ถูกต้องครับ
ครับ
มีการสอนกันอะไรพวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นในเมื่อพวกเราทำได้
ใช่
คุณเองก็ทำได้เหมือนกันครับ
ครับผม
แน่นอนครับผม
แล้วมาเจอกันใหม่ในช่วง
อังกฤษ อังกฤษ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้
ลืมเหรอ
เฮ้
พี่จ๊อบครับ ชาว EGAT เนี่ยยึดถือหลัก FIRMC ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องฮะน้องคังครับ
และ FIRMC เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งสามคนยึดมั่นถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ตัว I ครับผม Integrity หรือว่าการทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ยึดมั่นในหลักคุณธรรม ทำอย่างถูกต้อง ทำด้วยความดี และการรักษาคำพูด เป็นสิ่งที่พวกเรายึดมั่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอันนี้พี่จำได้มิเคยลืมเลือน
ถ้าอย่างนั้นก็ดีครับเฮ้ยเรามาบ้านมาแล้วเฮ้ยจะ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 จบแล้ว
อะไรแล้วเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นๆค่อยๆเล่าเจออะไรมา
คนพี่ เอาหมวกกระน็อกมาใส่ใส่ถุงมืออะไรเหมือนเป็นฮีโร่เหมือนที่ผมคิดไว้อะ